สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตโค้ดใหม่ที่เข้ามาได้สักพักนะครับว่ามันเติมได้ไหม โค้ดที่จะมาทุกอัปเดตเลยก็จะแจกทุก สามพัน เพชรนะครับ น่าจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะ ต่อไปผมก็จะลองเติมโค้ดใหม่ที่เขาอธิบายบอกก่อนที่จะเข้าเกมมานะครับ ก็คือโค้ด สองหมื่น ไลค์นะครับ มา มาดูเลยครับ ก่อนอื่นที่ผมจะเติมให้ดูนะครับ ผมก็จะเข้ามาสุ่มเพชรประจำครับ เพื่อให้ได้มันสัก ห้าร้อยยังดีครับ เห็นไหมได้มาแล้วครับ มาเห็นไหม แล้วผมก็จะมาทำ quest ประจำวันครับ นี่ นี่คือวิธีเติมโค้ดนะครับ มา มาดูว่าโค้ดจริงหรือโค้ดปลอม สองหมื่น ไลค์นะครับนี่ เฮ้ย ได้เท่าไหร่เฮ้ยโอ้แจกหมื่นเลยเว้ยโอ้ <laughs> คราวนี้แจกโหด อ่า ต่อไปนะครับ โค้ดต่อไปเป็นโค้ดที่จะมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะ โค้ดนี้ก็คือโค้ดเจาะผู้หญิง โอ้ เจาะผู้หญิง คือไททัน เอ้ยไม่ใช่ไททันนะครับ ดิวแมนวูแมนนั่นเอง มา ไม่ใช่ดิวแวนวูแมนดิ ดิวแมน ดิววูแมน เออ D I double L ถ้าผมจะไม่ผิดนะ D R I double L แล้วก็ V O เอ๊ะใช่ป่ะ เดี๋ยวลองพิมพ์เลยครับ แล้วมารู้กันนะครับว่าผมพิมพ์ถูกไหมนี่ครับ D I R W L W O M A N เออ ถูกแล้ว ถูกป่ะ ถูกไม่ถูก กดตกลง เดี๋ยวก็รู้เองนะครับ คอยดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ แต่ผมเดาได้เลยว่า สามพัน แน่นอนครับ เพราะว่าทุกสัปดาห์นี่เขาจะแจก สามพัน เพชรเป็นอย่างน้อยนะครับ โอ้โหจริงๆด้วยครับ เพราะว่าผมเติมบ่อยนะ แต่บางครั้งที่แบบว่าไม่ได้เล่นแมปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้มาเติมนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าเพิ่งมารู้ rate ทีหลังครับ โอ้ออกยากยาก อ่ะ นี่ครับมีสองโค้ดทวนอีกทีนะครับ โค้ด สองหมื่น ไลค์แล้วก็โค้ดดิววูแมนนะครับ น้องก็ไปเติมได้นะครับ แล้วก็จะได้เพชรมาทั้งหมด หมื่นสามพัน เพชรนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เติมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมก็มากดกล่องเอานะครับ เห็นไหม นี่คือที่ผมเช็คประจำวันของแมปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ นอกนั้นก็จะไปทำ quest บ้างนะครับ quest ก็คือไปตีบอส แล้วก็ไปลุยด่านปกติธรรมดาสักหนึ่งครั้งนะครับ นี่แหละ ยังอยู่ที่หกเก้านะครับ หกเก้า ผมยังไม่ผ่าน มันยาก ด้วยที่แบบพลังของไททันของผม แล้วก็พวก unit ต่างๆเนี่ยของผมยังไม่เก่งนะครับ ถึงแม้ค่าพลังผมจะหนึ่งล้านแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังน้อยครับ มันยังไม่โหดพอที่จะผ่าน mission ที่ หกสิบเก้า ขึ้นไปนะ เพราะว่าแก๊ง Skibidi Toilet นั้นเลือดเขาจะเยอะนะครับ เห็นไหมเนี่ย จับคู่ไม่มีครับ ผมก็ไปละ เดี๋ยวรอดูก่อน เผื่อจะมีครับ นี่แหละ ไม่มีครับ ไม่มีก็ไป เอ มันต้องนัดกันเล่นนะ เพราะว่าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะหาคู่ยากนะครับอ่ะคราวนี้ผมก็จะใช้เพชรทั้งหมด แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับ สุ่มดูครับว่าโอกาสได้มันจะได้ไหม ผมจะไม่กดขวดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เคยกดขวดไปนั้นไม่ได้ครับ ก็เลยแบบธรรมดา กดธรรมดาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ มาดูกันเลยครับ โอ้โห legend นะครับ ถ้าเราได้ legend มันจะมีฉาก cutscene ที่แบบว่าซูมไปให้เห็นนะครับ แบบนี้แหละ เห็นไหมนี่คือระดับ legend นะครับอืม มาโอ้ตัวเท่อยู่นี่นี่ โอ้นี่ครับ นอกนั้นตัวปกติเขาจะไม่ซูมให้ดูนะครับ ผมจะก็จะกดครั้งละสิบครั้งนะครับ คอยดูนะครับนี่เห็นไหมตัวธรรมดาจะไม่ซูมให้ดูนะครับ แต่ถ้าเรารีบเราก็กดข้ามได้เลยครับ นี่คราวนี้ legend ใช่ไหมครับ legend จะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ แต่เราเลือกที่จะไม่ดูได้ครับ โดยการที่กดข้ามไปนะครับแน่เห็นไหมแบบนี้ครับ นี่คือการที่วิธีเรามาสุ่มหาตัว unit นะครับ นี่ legend นะครับโอ้ย โอ้ย นี่ ที วี Man อีกละ เฮ้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ โอ้โห ตัวนี้มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ โอ้โห ไม่ได้เสียเงินครั้งแรกแล้วก็เล่น มาสุ่มได้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ของ map นี้นะครับ ไอ้ map Skibidi Toilet Tower Defense ผมยังไม่เคยได้เลยในระดับตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัว ultimate อะไม่เคยได้นะครับ สุ่ม อะไรนะ หมื่นกล่องอะ ตอนนั้นคือผมจะสุ่มแล้วทำคลิปสั้นนะครับ ผมหากล่องมาหมื่นกล่องเลยนะ ผมไม่ได้บอกน้องในคลิปนะครับ ไอตอนนั้นสมัยนู้น มันไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เล่นมันรับ map นั้นนะ <laughs> ไม่เล่นนานเลย เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวผมอาจจะกลับไปเล่นหน่อยนะครับ ไอ้ map Toilet Tower Defense นะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ แบบ map นั้นมันฟาร์มมันก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเราสามารถสร้าง ไอ ดี ไก่ตันเยอะๆ แล้วก็ปล่อยบอทหรือ เอ ไอ ประมาณนี้แบบหลายๆหน้าได้นะครับ ถ้าคอมใครแรงครับ แต่ถ้าใครอยากตัวเก่งมีคอมแรงๆผมแนะนำไปเปิดบอทเอานะครับ เพราะว่า map นั้นเขาไม่จับบอทหรอกครับ เพราะว่าเขาจะเหมือนว่าแบบ เหมือนเหมือนยังไงล่ะ ให้คล้ายๆ map Blox Fruits นะครับ ถ้ามีบอทหรือสคริปต์ที่แบบ on เยอะเขาจะหลังๆเขาจะไม่ไล่แบนนะ เพราะว่ามันเหมือนมีผู้เล่นเยอะที่อยู่ใน map เขาครับ ดังนั้นเขาก็จะไม่จับครับ เพราะว่าเขาได้ประโยชน์ตรงจุดนั้นครับ โอ้จะมาพูดทำไมนี่ น้องก็รู้อยู่รู้อยู่แล้วใช่ไหม <laughs> โดยเฉพาะแก๊ง แก๊งทีมเวียดนามเยอะมากเลย นี่อ่ะมาต่อของ map นี้นะครับ Skibidi Toilet Battle การหา unit ก็จะหาประมาณนี้แหละ โอ้ย สงสัยผมต้องฟาร์มยาวๆละ แต่ให้แบบ Sword Warrior หมดกิจกรรมเอาพวกของรางวัลพวกคูณสองก่อนนะครับ แล้วผมจะมาฟาร์มเพชรกับตัง map นี้เยอะๆเลย เพราะว่าผมได้ตัวดีครับ ผมก็ต้องเล่นสิอุ้ยอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าตัวระดับผมขอเรียกระดับ ultimate นะ ของ map Skibidi Toilet Battle นี่ มันจะโหดไหมในในระดับที่แบบแค่หนึ่งดาวนะครับ อยากรู้เหมือนกันถ้าเรา up level เท่ากันของตัวธรรมดานะครับ ตัวพวกไททันธรรมดาก็ระดับเขาเรียกอะไรสีแดงมันออก Mythic นะครับ ผมขอเรียก Mythic นะ ว่ามันจะเก่งกว่ากันมากไหมมา นี่แหละครับ หมดตูดแล้วอุ้ยอุ้ยอย่างนี้ต้องโซครับเห็นไหมตามจริงอะผมจะมาเคลียร์ quest daily เฉย แล้วก็แบบจะทำคลิปแค่แบบเคลียร์ quest ว่าถ้าผมเข้ามา map นี้ครับ ผมจะทำอะไรบ้างเห็นไหมโอ้โหปรากฏว่า เฮ้ยเหมือนที่น้องว่าจริง ถ้าคนมันจะได้มันก็ได้ครับ โอ้โหแต้มบุญใช้ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาทำบุญ ไม่ ไม่ได้เติมด้วยแล้วที่สำคัญนะครับ ไอ้ตัวนี้นะเซตของตัวนี้เขาเอามาขายในเวลาที่จำกัดนะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่โคตรแพงเลยหกร้อยเก้าสิบเอ้ยไม่ใช่หกร้อยดิ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ แล้วผมไปสำรวจดู ก็ปรากฏว่าเขาเอาออกแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตัดตอนที่ไปเปิด shop ให้ดูนะครับ คือตอนนี้น้องเช็คได้ได้เลยนะครับ คือถ้าน้องกด shop ปุ๊บ น้องจะไม่เห็นที่เขาเอามาขายนะครับ นี่ไอตัวนี้ครับ ดังนั้นผมก็โอ้โหสุดเท่เลยเลเวลสามสิบ ตังค์ไม่พอครับ ไม่ได้มาฟาร์ม map นี้เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับ ตั้งแต่ map Sword Warrior อัปเดตมานะครับ เพราะว่า map Sword Warrior เนี่ยเขาแบบแจก โดยเฉพาะไอ้คูณสองเนี่ยผมชอบคูณสองที่สุดนะ เพราะผมปั๊มเลเวลเขาแจกเยอะ ผมก็เอา map นั้นก่อนนะครับ ถ้ากิจกรรมแจกของตรงนั้นหมด เดี๋ยวผมจะสลับมาฟาร์ม map นี้เลยครับ เพราะผมได้ตัวโอ้โหโคตร ultimate แล้ว skill เขาก็เท่เลยครับ เท่ไง มา มาดูนะครับ <laughs> คอยดูนะครับ อันนี้ผมก็จะเอา Upgrade Titan Cameraman เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ปะทะกับ Titan Clockman ครับ Titan Clockman ของตัวของผมนี่เลเวลมัน ห้าร้อย เท่าไหร่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ ห้า ดาวแล้ว ดังนั้นมันก็ แตกต่างกันเยอะนะครับ นี่เห็นไหม แต่ที่สำคัญผมให้ดู skill ครับ เห็นไหมโอ้โหโอ้โหนี่มัน Battleground ชัดๆ เห็นไหมโอ้อย่างเท่เลย นี่พ่นแกนพลังงานครับพ่นพลัง อืม แต่ก็แป๊บเดียวตายอยู่ดีครับ เพราะว่า Titan Clockman น่ะของผมนั้นเลเวลมันต่างกันเยอะมากครับ นี่ดูอีกทีครับ skill แรกของเขานะครับ ก็คือ ยิงแบบกระจายแล้วก็ขึ้นไปบนฟ้าชาร์จพลังแล้วลงมาตุ๊บหนึ่งทีครับ นี่ skill น่าจะโดนหมดนะครับ มา คราวนี้หลังจากที่ผมไม่ชนะใช่ไหมครับ ผมตัดมาเลย ผมก็ใส่สร้างให้ unit Titan Cameraman เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั้นเยอะๆไปเลยครับ เห็นไหม แต่ก็โดนหยุดเวลาอยู่ดีครับแม่แล้ว skill ของเขานะครับ อย่างเท่เลย โอ้โห ผมชอบมากครับ นี่ unit Upgrade Titan Cameraman เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่มูลค่า หกพั เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ ตอนนี้เอาออกแล้วนะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ